สวัสดีครับ ผมชื่ออลันลิเกอร์นะครับ ผมเป็นหนุ่มฮอตที่สุดในเมืองนี้ แล้วก็เป็นหนุ่มฮอตที่สุดในโรงเรียนมัธยมด้วยครับ อ่า ไม่รู้จะพูดอะไรต่อแล้วทุกคน ก็แนะนำตัวเลยนะคะ คือน้องเนี่ยชื่อว่าอลันลิเกอร์ ซึ่งจะเป็นพระเอกในซีรีส์เรื่องนี้ของเรานั่นเองนะคะ นี่ก็คือน้องหล่อๆเอาการมากเลยทุกคน วันนี้นะคะ เดี๋ยวจะมารีวิวบ้านเนาะ ซึ่งบ้านหลังนี้เป็นบ้านที่ตัวเกมมีมาให้เลยนะคะ แล้วก็เฟิร์นเนี่ย renovate บ้านไปประมาณ อืม ก็เยอะอยู่นะ อ่ะ ให้ดูก่อนเลยนะคะ ดูตัวนอกบ้าน อันนี้ก็มีความแบบว่าทำรั้วนิดนึง มีสระน้ำด้วยเป็นไงล่ะ อลันเนี่ยก็รวยไม่ใช่ย่อยนะคะทุกคน แตกต่างจากบ้านของฮันน่ามากๆ ก่อนรีวิวก็ขอหยุดตัวเกมไว้ก่อนนะคะ โอเค มาดูในส่วนของหน้าบ้านกันก่อนเลยนะคะ หน้าบ้านก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะทุกคน แล้วก็เข้าบ้านมานะคะ นี่มีกระถางต้นไม้ด้วย พรึบเข้าบ้านมาแล้วนะคะ มีชั้นวางรองเท้า นี่เป็นไงล่ะ มีวิทยุนะคะ ในห้องนี้ก็จะเป็นในส่วนของห้องรับแขกนะคะทุกคน นี่มีทีวีจอใหญ่เริ่มเลย แล้วก็มีเตาผิงด้วย อลันผิงอยู่นะคะ ปึ๊บ ชั้นวางหนังสือ แล้วก็ตรงนี้จะเป็น เอ่อ ห้องครัวนะคะทุกคน ห้องครัวไม่มีอะไรมากหรอก มีแค่นี้แหละ เพราะว่าหนุ่มโสดอยู่คนเดียว มาเดี๋ยวเราขึ้นไปข้างบนกันก่อน แล้วพอขึ้นบันไดมานะคะ จะเจอกับโซฟา ตู้เสื้อผ้านี่ แล้วก็ทางขวามือจะเป็น เอ่อ เตียงนอนนะคะทุกคน อุ๊ย เห็นอะไรไหม เห็นอะไรไหม อลันกับฮันน่า what นางไปถ่ายรูปกันตอนไหน ยังไงก่อน เป็นไง วางข้างหัวเตียงเลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของโต๊ะทำงานนะคะ จะเป็นประมาณนี้เลย เกมเมอร์แล้วหนึ่ง คือแบบของเยอะมาก ไฟไลฟ์สดเอ่ย อะไรเอ่ยนะคะ ต้องให้นางเนี่ยเป็นสตรีมเมอร์แล้ว ไม่ได้เนาะ ห้องนี้นะคะ จะเป็นในส่วนของห้องน้ำ ห้องน้ำก็คือเล็กมาก อ่า อันนี้ก็จะเป็นตู้อาบน้ำนะคะ อ่างน้ำ โอเค มีประมาณนี้แหละทุกคน แล้วก็เดี๋ยวไปดูตรงระเบียง ระเบียงอยู่ไหน นู่น ตรงนู้น ออกมาปุ๊บนะคะ จะเจอกับที่นั่งมีแก้วน้ำตั้งอยู่ด้วย ข้างนอกคือสวย สวยไม่ไหวทุกคนนะดู ช่วงนี้ก็เป็นตอนหิมะตกนะคะ อันนี้ก็วันปีใหม่แล้ว เป็นวันปีใหม่แล้วจ้า เดี๋ยวจะไปงานพรอมกับฮันน่านะคะทุกคน ซึ่งฮันน่าโทรมาชวนเองเลย ในส่วนของหลังบ้านนะคะ จะเป็นสระน้ำนี่เลย คือแบบอลังมากนะคะทุกคน แล้วก็จะมีมานั่งที่ปิกนิก แป้นบาสนะคะ มีเตาย่างด้วยเป็นไงล่ะ บ้านร้านก็คือเหมาะสำหรับการจัดปาร์ตี้มาก รีวิวบ้านเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวเรามาเล่นตัวของอลันดีกว่า เพราะว่า อี พี เนี้ยเป็น อี พี ของอลันนะคะ ก็คือตอนนี้นะคะ มีเทศกาลด้วยทุกคน เทศกาลแห่งแสงนะคะ โอเค เราเดินทางไปกันดีกว่า ไปกับฮันน่า อ้าวฮันน่าไม่อยู่เหรอ ฮันน่าไปไหนอะ งั้นไปคนเดียวก็ได้ไม่เป็นไร โอเคมาถึงแล้วนะคะทุกคนไหนเทศกาล เทศกาลอยู่ไหน อ๋อนั่นไง ฮันน่าอยู่ไหนอะฮันน่าได้มาด้วยมา โอเคมาที่นี่ รู้สึกวิตกเป็นไร อ๋อนางเพิ่งสอบเสร็จไปนะคะ ซึ่งคะแนนมันเป็นที่น่าสงสารมาก อลันกำลังเติบโต เขาเป็นซิมที่ดุหน่อย และมักทำตัวฉุนเฉียวใส่ซิมคนอื่น กำลังโตไง เดี๋ยวก็เป็นสิว ใช่ไหม คือฮันน่าเคยเป็นสิวนะทุกคน แต่ว่าตอนนั้นเฟิร์นยังไม่ได้อัดอะยังไม่ได้อัดคลิปไว้อะเสียดายมากเลย อ่าเคไฟเริ่มเปิดแล้ว ชวนฮันน่ามานี่ได้ไหมอะ หิวหรือยัง โอเคหิวแล้วแหละ สั่งอาหาร กินอะไรดี วินี่น่ากิน ยากิโซบะ ผักล้วน โอเค
Ame Hopatu.
เออผมขอ ยากิโซบะที่นึง
Bayam Gibson Giroux.
ครับ ว้ามีกระป๋องเบียร์ด้วยเหรอ นี่คืออะไร โอเคของอารันได้แล้วน่ากินมาก
Lumta. Viva Deso. Ubre.
ไปหาที่นั่งกิน อ้าว
Sulji de Sulite.
Lunay.
อ่าฮะนาง เคารพ
Son of Iran.
อะไรนะ
Wow.
คนญี่ปุ่นเขาเคารพกันอะทุกคนเขาพูดว่าอะไร ลืมละ ไปนั่งกิน ไปนั่งกิน
Sigluna.
อ๋อ นี่ที่นั่งกินตรงนี้
Sperperove Plar.
ตอนนี้ก็คืออลันมีแค่ฮันน่าคนเดียวนะคะ ทุกคนดูได้ เพื่อนก็ไม่มี ผู้ติดตามศูนย์คน น่าสงสาร ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราสร้างผู้ติดตามให้อลันกันนะคะ แก เดี๋ยว เดี๋ยวก่อน ขนหน้าแข้ง แล้วใส่ส้นสูงคืออะไร
Bofale Nardu.
อ๋อสงสัย
Uh, happy um uh,
ก็คือคนเนี้ยเขาเป็นเพื่อนในโรงเรียนมัธยมของอลันนะคะ แล้วก็มาเจอกันในงานแสง
Ispa.
อลันกินหมดยังเนี่ย
Pilopa.
คุณลุงแอป คุณลุงแอปไม่หยุด
Verluz.
แอปไม่ไหวค่ะ โอ้ยสวย ถ้าคือได้ อุ๊ย อุ๊ย ตอนนี้อลันก็มาพูดคุยกับชาวซิมนะคะทุกคน ไม่มีมัสคอตด้วย ไปหามัสคอตถ่ายเซลฟี่ ชื่ออะไรนะ ยามาจัง อูชื่อน่ารัก มีดาราไหมอะที่เนี่ย ก็ถ้าเราแบบถ่ายรูปหรือว่าขอลายเซ็นกับดารานะคะ แล้วก็เอาลายเซ็นหรือรูปเนี่ยไปขายได้ ตอนนั้นเฟิร์นไปเออให้ฮันน่าไปที่ที่ไหนสักที่เนี่ยลืมแล้ว แล้วก็ให้นางอะถ่ายรูปกับดารานะคะ ขายได้หกร้อย โอ้แม่เจ้า นี่นี่มาดูการแสดง เฮ้ย เพื่อน อันนี้ก็เป็นเพื่อนของฮันน่าเหมือนกันนะคะ เห็นทุกคนแต่ไม่เห็นฮันน่าเลยอะฮันน่าไปอยู่ไหนอะ หรือนางอยู่บ้าน อารันทำการบ้านหรือยัง ยังไม่ได้ทำ โอเค เดี๋ยวทำการบ้านก่อน ทำการบ้านเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวไปเยี่ยมฮันน่ากันดีกว่า แต่ว่าไม่รู้ฮันน่าเนี่ยอยู่บ้านไหม โอเค เราจะไปหาฮันน่าไปเซอร์ไพรส์นะคะ ฮันน่าอยู่บ้าน อยู่บ้านใช่ไหม ตอนนี้เราก็ถึงบ้านฮันน่าแล้วนะคะ ฮันน่าอยู่ไหน อยู่ในบ้านไหม อุ๊ย นั่นไงฮันน่าปิ้งไก่อยู่ ฮันน่าปิ้งไก่อยู่ โอเค เดี๋ยวไปเคาะประตูบ้าน จะไปไหนเดี๋ยว ฮัลโหล มาเคาะประตูบ้านเขาก่อน โอเค อันนี้คือฮันน่าแต่งบ้านต้อนรับปีใหม่นะคะทุกคน มาถึงบ้านเขาก็ปวดฉี่เลยเหรอลูก อ๋อ มาฉี่บ้านผู้หญิง อืม สาวน้อยของเราอยู่ไหน มาแล้ว แล้วแต่งตัวอะไร ไม่หนาวหรือไง เข้ามาแล้ว ปล่อยให้เขาคุยกันไปก่อนนะคะ
Oh. Wevar Samzo Dafuni.
เฮ้ย งานพรอม เริ่มตอนไหน งานพรอมเริ่มตอนหกโมงนะคะ ก็คือเมื่อวันก่อนเนี้ย
Laffy
ฮันน่าเขามาชวนอารันไปงานพรอมนะคะ
Flazzle. Shemp.
แล้วก็
Lala Gorbanehi.
เดี๋ยวเนี่ย
Pliny?
นางมาอยู่บ้านด้วยกันแล้ว เดี๋ยวให้นางไปพร้อมกันเลย
Saga?
แต่นางชวนเชิงแบบว่าเป็นเพื่อนกัน แต่ว่าไม่เชิงออกเดทอะ เออ อยากให้นางเดทกันเนาะ นี่ฮันน่าดูสิ รูปตลกนี่สิ โอ้โห ตลกมากเลยอารัน อารันมาเก็บแก้วให้ฮันน่า เฮ้ย อารันง่วงนอน ของีบแป๊บนึงนะ ฮันน่า ของีบแป๊บ คือเฟิร์นกะว่าจะ เอ่อ ตกแต่งบ้านให้ฮันน่าใหม่อ่ะ เออ รู้สึกว่าโต๊ะคอมมันจะโล่งๆไป คืนก่อนปีใหม่ได้เริ่มขึ้นแล้ว โอเค ต้องทำอะไรบ้าง ประดับประดาใช่ไหม ตอนนี้ฮันน่าก็ประดับประดาเรียบร้อยแล้ว คืออันเนี้ยเกมเขาน่าจะประดับให้เองนะคะทุกคน แล้วก็ เอ่อ ที่โรงเรียนก็ประดับให้ แล้วอันนี้คืออะไร ต้องปาร์ตี้ใช่ไหม เดี๋ยวไปปาร์ตี้ที่บ้านของอลัน สร้างเป้าหมายที่แน่วแน่ อลันหลงรักงานประเพณี โอเค นับถอยหลังเข้าสู่ปีใหม่ เดี๋ยวให้ไปจัดงานที่บ้านอลันดีกว่า เพราะว่าบ้านอลันรู้สึกว่ามีพื้นที่เพียงพอเนาะ ตอนนี้ฮันน่าก็คือมางีบนะคะ โอเค เดี๋ยวกลับบ้านแล้วก็ไปจัดงานปาร์ตี้นะคะ เดี๋ยวเชิญฮันน่าไปด้วย ป้าป้าป้ากลับบ้าน ก็เดินกลับไปเลยสิคะ จักรยานก็มีไม่ใช่หรอ อ๋อ ยังไม่ได้เอาใส่ เดินไกลอยู่เหมือนกันนะเนี่ย ตอนนี้อลันก็มาถึงบ้านแล้วนะคะ แล้วก็เฟิร์นเนี่ยได้ตกแต่งเพิ่มเติมไปด้วยนี่ วางต้นคริสต์มาสไปนะคะ แล้วก็ตกแต่งนิดหน่อย เออ ให้มันแบบ เหมาะกับวันปีใหม่เนาะ แต่ว่ามันเลยวันคริสต์มาสมานานแล้วแหละ แต่ก็ไม่เป็นไร โอเค เดี๋ยวเราจะมาเชิญเพื่อนกันนะคะ มางานปาร์ตี้ เชิญมางานเลี้ยงในพื้นที่ เชิญใครบ้าง นี่มีคนนี้ แน่นอนว่าต้องมีฮันน่า มีคนนี้ อันนี้ก็คือเพื่อนใน โรงเรียนมัธยมนะคะ อ้าว เพื่อนอะไรมีแค่นี้เองเหรอ งั้นก็ชวนมาครบทุกคนเลยแล้วกัน อ้าว เชิญได้แค่นี้ ไม่เป็นไร เอาคนนี้ออก เอาคนนี้มา เก็บแท็บเล็ตก่อนอลัน เดี๋ยวเหยียบแตก งั้นปรุงอาหารเองเลยแล้วกัน เอาอะไรดีที่มันแพงที่สุด เอาจานแฮมดีกว่า ระหว่างรอเพื่อนมา อ้าว เพื่อนมาแล้ว โอเค เดี๋ยวจะให้อลันทำกับข้าวก่อนนะคะ เลี้ยงเพื่อนเนาะ ฮันน่ามาหรือยัง ฮันน่ายังไม่มานะคะ โอ้ย พอแกมาถึงแกก็ขึ้นไปบนนั้นเลย คืออะไรก่อน โอ้โห ไม่เกรงใจ ไม่มีความเกรงใจกันเลย ทุกคนก็คือขึ้นไปชั้นสองหมดแล้วจ้ะ อุ๊ย ลืมจ่ายค่าน้ำ แป๊บนึงนะ เดี๋ยว นี่ เดี๋ยวให้อลันทำเสร็จก่อนนะคะ เพื่อนอย่าเพิ่งมากวน ตอนนี้ผมกำลังทำกับข้าวให้ทุกคนกินอยู่
Sula.
เอ๊ะฮันน่ามาช้าจัง เราได้เชิญมาไหมเนี่ย เชิญสิ เมื่อกี้ยังกดอยู่เลย รอแป๊บหนึ่งนะเพื่อนๆ เดี๋ยวผมจะเปิดวิทยุ เอ้ยไม่ดิ เปิดเพลงให้ฟัง เอาเพลงอะไรอ่ะ <laughs> ดนตรีแนวลูกทุ่งญี่ปุ่นเนาะ ชนชาติอเมริกัน เอาคลาสสิก คลาสสิก วิตอนนี้ก็เหลือแต่ฮันน่าที่ยังไม่มา โอ้หิมะตกแรงมากทุกคนดู วิฮันน่าไม่มาเหรอ แป๊บหนึ่งนะทุกคน
Winde.
เราก็เชิญฮันน่าแล้วนี่ เชิญมา โอเค ตอนนี้อลันก็ทำอาหารให้เพื่อนเสร็จแล้วนะคะ นี่ น่ากินมาก ระดับห้าแล้วไวจัง ทำอาหารกินบ่อยไงก็เลยขึ้นไวนะคะ เฮ้ย ฮันน่าหายไปไหนอ่ะ วันนี้ก็ไม่มี เอ้า นี่ไงเดี๋ยวให้อลันโทรชวนอีกครั้ง เพลงไม่มันเลย อ่า เต้น ฮันน่า แกอยู่ไหน อ่ะ ฮันน่ามาแล้วทุกคน เดินหนาวมาเลย เดินหนาวมาเลย ก๊อกก๊อก มีใครอยู่ไหมคะ มาเปิดประตูให้หนูหน่อย อลัน
Oh,
โอ้
Hellnoi.
โอเค โอเค ฮันน่า
Ugh.
ฮันน่า อารมณ์เสีย
Bomb.
ขออีกลูก ขออีก
Ugh.
มาเปิดแล้ว สวัสดีฮันน่า ขอโทษทีนะครับ ผมมาเปิดให้ช้าเลย แล้วออกมาทำไมก่อน ลูก ลูกไปเต้นกันในบ้านสิคะ อย่าตีกัน เป็นไรอะตีกันหรอ
Swoob! Ah, I'm Swobe!
แล้วจะเดิน เอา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 ลื่นลื่น แล้วอลันไม่มาล่ะ มาที่นี่ ก็คือเพื่อนแบบร้องเพลงรอแล้ว มาทานอาหารร่วมกันก่อน เอาเพื่อนจะกลับแล้วเหรอ อุ๊ย มีการให้กุญแจบ้านพักด้วย ยังยังยังไม่ถึงเวลา
Chirone! Kuzel!
ก็คือเพื่อนกลับไปแล้วแต่ว่า นางเพิ่งเรียกเพื่อนมากินอาหาร ไม่เป็นไรแต่ว่ายังมีเพื่อนกี่คน เหลือแต่ฮันน่าที่อยู่นะคะทุกคน เป็นคนพิเศษไง แล้วทำไมฮันน่าทำหน้าบูดจัง เป็นอะไรหรือเปล่า
Nabi. Uh,
เกรตาโทรมาทำไม เรานัดเจอกันก่อนงานพร้อมไปด้วยกันไหม โอเคไปสิ เลือกซิมนะคะ ฮันน่า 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 อาไปกับฮันน่า ตอนนี้เราก็มารวมตัวกันก่อนไปงานพรอมแล้วนะคะทุกคน นี่ อันนี้ก็จะเป็นเพื่อนๆของเราเอง ทักทายเพื่อน ทักทายเพื่อน เป็นไงบ้างเพื่อน โอเค เพื่อนไม่สนใจ ใครโทรมา ไม่ทราบว่าใครโทรหา อ้าว เราจะรู้ไหมเนี่ย คุณพายเรือแคนู คืออะไร เราสักครู่ นี่คืออะไร เอาอยากรู้ว่าคืออะไร ฮ่าฮ่าฮ่า โอ้โห แกล้งฉัน ดูวิดีโอตลกกับฮันน่า ก็คือไปดูกันในห้องน้ำเลยจ้ะ ไปดูกันในห้องน้ำเลย
Oh, Kankuya.
ฮ่าฮ่า ตลกจังเลย โอเค เราต้องตามฮันน่าไปลูก เดี๋ยวฮันน่าไปไหนละ
Sula. Crazo.
หายไวจัง โอเค ลงมาข้างล่างเหรอ ไปไหน กลับบ้านเหรอ ฮันน่า เอ้า ฮันน่า ก็คือฮันน่าหายวับไปกับตา อากาศย่ำแย่มาก ที่นี่อากาศสกปรกนะคะ อลันบอก
Spoon
อ้าว
<laughs>
<laughs> อันนี้คือการคุยกันแบบเพื่อน
Sloob.
อ๋ออ๋ออ๋อ
Ooh. Kangaroo.
ก็คือคุยกันแบบเพื่อน
Snurb.
กฎความโกลาหล อลันดูเหมือนว่าพัฒนาเทคนิคสร้างความตกใจและความโกรธกับซิมอื่นได้ดีมาก ถึงเวลาต้องยอมรับว่าเขาชอบการก่อกวน อืม ยอมรับไปก็ได้
Nabiya.
<laughs> ก็คือแบบก่อกวนของแท้เลย
Khalifa
เฮ้ยนายมาก่อกวนฉันทำไมอลัน
Kinkuya Slekum.
Ivana Ishkawange.
เทศกาลมาอีกแล้ว แล้วเมื่อไหร่เราจะได้ไปงานพรอมคะทุกคน
Robbie Zebra. Hanoi?
ตอนนี้ก็คือเรารอไปงานพรอมอยู่เนี่ย
Slekum. Kenkuya.
Huh.
ว่าแต่ฮันน่าอยู่ไหนวะ ฮันน่า ฮันน่า หลอดเขียวเต็มไวมาก
Merkid Tivanahu.
อลันกับฮันน่าเนี่ย
Uniata.
เธอเห็นฮันน่าหรือเปล่า
Abimova Brizu.
ฉันว่าฉันมากับเธอนะแต่ว่าเธอหายไปไหนก็ไม่รู้อ่ะ
Choba Bwayo. Wilna Zamona Sarah.
เอาเดี๋ยวฉันโทรหาให้นะ อืม เขาไม่ตอบฉันเลยนะอลัน
Arvini Zonzo. Blahoyafa.
เธอต้องไปคนเดียวแล้วแหละ
Yibs, Yibs, Tombra.
โอ้ยใช่ ฉันต้องไปคนเดียวแล้ว มางีบรอก่อนอลัน ระหว่างรอไปงานพรอมก็คือมางีบรอ อุ้ยใครโทรมาอีก ฮันน่าโทรมา ฮันน่าบอกว่าเขาว่ากันว่าเทศกาลนิยามรัก บรรยากาศครูมากเลย ไปด้วยกันไหม โอเค ไปสิฮันน่า ฮันน่าโทรมาชวนเองเลย ถึงแล้วนะคะทุกคน ฮันน่าก็คือโทรมาชวนอลัน โอ้โห ผู้หญิงโทรมาชวนผู้ชายไปเดทนะคะ คิดอะไรปะเนี่ยฮันน่า คิดอะไรกับฉันหรือเปล่า คิดอะไรก็บอกมา ฮันน่าเรามาในงานกันดีกว่า งานมีอะไรบ้าง อุ๊ย ใครอ่ะ ทำไมตัวเรืองแสง เขาเป็นใคร เดี๋ยวมาทักทายก่อน อ้าว พอฉันจะมาทักทายเธอก็เดินหนี อารันเลิกคุย อยากรู้ว่าคนนี้เป็นใคร อุ๊ย มีสองคนเลยที่เปล่งแสง อ๋อ คนนี้จำได้ทุกคน เขาคือใครรู้ไหม เขาเป็น อ้าว กำลังจะพูดเลย ก็คือคนนี้เขาเป็น เอ่อ คนขายของในโรงเรียนมัธยมนะคะ เฟิร์นจำทรงผมได้ งานพรอมเริ่มขึ้นแล้ว เดินทางไปงานพรอมพร้อมกับอลัน มาถึงงานพรอมแล้วนะคะ อ้าว
Oh, Yibs.
คือฮันน่าก็อยู่ในงานนั้นน่ะเหรอ งานเทศกาลนิยามรักอะ เฮ้ย แต่เราก็ชวนฮันน่ามา เอ้ย ไม่ดิ ฮันน่าชวนเรามา อ๋อ นี่ไงฮันน่า โอ้โห นึกว่าจะไม่มา อลันมาชมฮันน่า เพราะว่าวันนี้นางสวยที่สุดในงานแหละ นางสวยที่สุดในงานแล้ว แล้วมันเลือกไอ้นี่ได้ไหมอะ มีฮันน่าหรือเปล่า โหวตผู้ชนะงานพรอมตัวตลกไม่ ต้องเป็นตำแหน่งราชวงศ์ ฮันน่า โหวตฮันน่าได้ด้วยทุกคน เดี๋ยวเราจะมาโหวตฮันน่ากันนะคะ โอเค อลันไปโหวตฮันน่าก่อน ฉันจะเลือกให้เธอนะฮันน่า
Wafita.
กาฮันน่าไปเลย เหมือนเลือกตั้งเลยเนาะ เราจะมาเต้นกันนะคะ รับประทานอาหารก่อนละกัน เดี๋ยวทำ quest ให้เสร็จก่อน หยิบไปหนึ่งจาน มันคืออะไรต้มยำกุ้งเหรอ อันนี้เป็นซาลาเปา ไส้กรอกทอดกับอะไรเนี่ย อะไรไม่รู้ อันนี้เป็นอะไรสักอย่าง อะไรไม่รู้นะคะทุกคน ให้รันแบบไปกินก่อนเนาะ เต้นกับใครสักคน ต้องไปเต้นกับฮันน่าแล้วแหละ ฮันน่าก็คือแบบเต้นกับเพื่อนอยู่นะคะ เต้นกับฮันน่า อุ๊ย ถึงเวลาประกาศแล้วทุกคน ฮันน่าจะได้ไหมอะ ฮันน่าจะได้ไหม ถ้าไม่ได้นี่ก็เกินไป จริงๆนางสวยที่สุดในงานแล้ว ในนั้นก็คือมีฮันน่าแล้วนะคะหนึ่ง ที่อลันเลือก เพลงคือน่าเต้นมาก ประกาศเร็วๆสิพิธีกร อาจารย์ อาจารย์ประกาศไวๆ ประกาศแล้ว ฮันน่า ทุกคนฮันน่าได้ ฮันน่าได้รางวัลอะไร เย้ ฮันน่าเป็นควีนในงานพรอมทุกคน ดีใจอะ ก็คือเป็นครั้งแรกเลยทุกคนที่ฮันน่าได้ ฮันน่าได้รางวัลนี้ แต่ว่าตอนนั้นนะ ตอนที่เฟิร์นเล่นตัวของอลันเทสเล่นอลันดูนะคะ ฮันน่าได้เป็นรางวัลตัวตลกนะคะ แล้ววันนี้ฮันน่าได้เป็นตำแหน่งราชวงศ์ ไปคุยกับฮันน่าก่อน ไปแสดงความยินดี ไปลูกอลัน มันมีแบบว่าแสดงความยินดีไหมอ่ะ ไม่มีหรอ งั้นก็นี่เลยจ้า คำชมเรื่องรูปร่างหน้าตา คืออลันคุยเยอะมาก ว้าว ซิมนั้นต้านทานไม่ได้ อลันหลงรักฮันน่า ว้าว อลันหลงรักฮันน่า โอ้ my god จีบอีก จีบจนกว่าจะติดนะคะทุกคน
But hey.
จีบ จีบติดไหม
Nada.
เอ้ย เอ้ยเดี๋ยว ใครชวนไปอีกอะ ไปปาร์ตี้กันต่อเถอะ อยากไปปาร์ตี้หลังเลิกงานไหม ใช่ แค่เพื่อน ไปกับฮันน่า ฮันน่า ฮันน่า โอเค ควีนของเราในวันนี้นะคะ อันนี้เราก็มาปาร์ตี้กันต่อนะคะทุกคน อ่า อารันปวดฉี่ <laughs> เดินบิดมาก เคไปฉี่ก่อนไป แสงกลางคืนคือดือ ดือเวอร์ทุกคนดู สวยนะ ไปเข้าห้องน้ำที่ไหนเนี่ย เดี๋ยวไปไกลจัง ไปเข้าบ้านฮันน่าเหรอ เพราะว่าบ้านฮันน่าอยู่แถวนี้นะคะทุกคน เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยว ห้องน้ำอยู่นี่อลัน อลันไปไหนอะ อ๋อ มานี่ เดี๋ยวกลับไปที่งาน กลับไปที่งานลูก แล้วเพื่อนหายไปไหนหมดอะ เดี๋ยวนะ <laughs> อลันโดนเพื่อนทิ้งทุกคน อลันโดนเพื่อนทิ้ง หาเพื่อนไม่เจออ่ะ เพื่อนไปไหนหมดอ่ะ อืมงั้นอลันกลับบ้านไปละกัน อลันก็ไม่รู้ว่าอลันจะมาที่นี่ทำไม เมื่อกี้ก็ไม่เห็นฮันน่านะทุกคน เฮ้ย หรือว่าจะไปบ้านฮันน่าเออ สงสารน่ะ ก็คือต้องเดินหนาวกลับบ้าน โอ้ย พายุหิมะ อันเนี้ยคือเร่งสุดแล้วนะ แต่ว่ายังเดินไปไม่ถึง เพราะว่ามีพายุหิมะนะคะทุกคน เอารู้สึกเศร้าเป็นไรอะ ตอนนี้ก็ถึงบ้านอลันแล้วนะคะทุกคน ตอนนี้ก็ เริ่มเข้าสู่ฤดูใบไม้ผลิแล้ว เพราะว่ามันผ่านพ้นช่วงวันปีใหม่ ตอนนี้อลันก็คือง่วงนอนมาก อ่า เดี๋ยวให้นางไปนอนนะคะ สงสัยง่วงมากจนแบบ ไม่เปลี่ยนเสื้อผ้า ง่วงจนไม่เปลี่ยนเสื้อผ้าเลย วิขนาดนอนยังหล่อ ขนาดหลับยังหล่อ เกลียดความแบบรูปคู่มากทุกคนเถอะ โอเคค่ะ part นี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะทุกคน เดี๋ยว part หน้ามาเจอกันใหม่เนาะ part หน้าก็จะเล่นฮันน่าเหมือนเดิมนะคะ เพราะว่าเอ่อตัวรันเนี่ยเป็นตัวพระเอกที่เฟิร์นสร้างขึ้นมานะคะ เพื่อให้ฮันน่าเนี่ยจูจีดูดีแล้วก็เป็นแฟนกับนาง แต่ว่าไม่รู้ว่าจะจีบติดหรือเปล่านะคะ ก็คอยดูกันเนาะ บ๊ายบายนะคะทุกคน ไว้เจอกันใหม่ part หน้าค่ะ